และยาฮูชาบุตรของนูนได้ส่งคนสองคนจากชิตติมอไปสอดแนมอย่างลับๆโดยกล่าวว่าจงไปดูแผ่นดินและเยริโฮและพวกเขาก็ไปถึงบ้านของหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงแพศยาชื่อของนางคือราหับและพวกเขาก็นอนลงที่นั่น แต่มีคนไปรายงานต่อกษัตริย์ของเยริโคว่าดูเถิดมีชายจากลูกหลานของอิสราเอลมาที่นี่ในคืนนี้เพื่อสำรวจแผ่นดิน และกษัตริย์ของเยริโคส่งคนไปหาราหับว่าจงนำชายที่มาหาเจ้าออกมาผู้ที่เข้าไปในบ้านของเจ้าเพราะเขามาเพื่อสำรวจแผ่นดินทั้งหมด แต่หญิงคนนั้นได้พาชายทั้งสองไปซ่อนไว้เธอจึงกล่าวว่าชายเหล่านั้นมาหาฉันแต่ฉันไม่รู้ว่าเขามาจากไหน แล้วต่อมาเมื่อจะปิดประตูเมื่อมืดแล้วชายเหล่านั้นก็ออกไปฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหนจงไล่ตามเขาอย่างรวดเร็วเพื่อเจ้าจะได้ทันเขา แต่เธอได้พาเขาขึ้นไปบนหลังคาและซ่อนเขาไว้ด้วยก้านป่าที่เธอได้วางไว้บนหลังคา และคนเหล่านั้นไล่ตามเขาไปตามทางสู่ยาเดนถึงจุดข้ามแม่น้ำ และเขาปิดประตูทันทีหลังจากผู้ไล่ตามออกไปแล้ว และก่อนที่เขาจะนอนเธอขึ้นไปหาเขาบนหลังคา และเธอกล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่าฉันรู้ว่ายาฮูอาได้ประทานแผ่นดินแก่เจ้าและความกลัวเจ้าได้ตกอยู่บนเราและชาวแผ่นดินทั้งหมดละลายไปเพราะเจ้า เพราะเราได้ยินว่ายาฮูอาทรงทำให้น้ำในทะเลแห่งต้นกกแห้งไปเพื่อเจ้าเมื่อเจ้าออกจากมิสราอิม และสิ่งที่เจ้าทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของชาวแอมโมไนต์ที่อยู่ฟากโน้นของยาเดนคือซิฮอนและโอจีที่เจ้าได้ทำลายล้าง และเมื่อเราได้ยินใจของเราก็ละลายไปและไม่มีจิตวิญญาณเหลืออยู่ในใครเลย เพราะเหตุพวกท่านเพราะว่ายาฮูอาเอโลฮิมของท่านพระองค์ทรงเป็นเอโลฮิมในฟ้าสวรรค์เบื้องบนและบนแผ่นดินโลกเบื้องล่าง และบัดนี้ขอสาบานต่อข้าพเจ้าโดยยาฮูอาเถิดเพราะข้าพเจ้าได้แสดงความเมตตากรุณาแก่ท่านขอให้ท่านแสดงความเมตตากรุณาแก่วงวานบิดาของข้าพเจ้าด้วยและจงให้เครื่องหมายที่แท้จริงแก่ข้าพเจ้า และจงไว้ชีวิตบิดาและมารดาของข้าพเจ้าและพี่น้องชายหญิงของข้าพเจ้าและทุกสิ่งที่เขามีและจงช่วยชีวิตของเราให้พ้นจากความตาย และคนเหล่านั้นจึงกล่าวแก่นางว่าชีวิตของเราแทนชีวิตของเจ้าหากเจ้าไม่เปิดเผยเรื่องของเราเรื่องนี้ต่อเมื่อยาฮูอาประทานแผ่นดินให้แก่เราเราจะปฏิบัติต่อเจ้าด้วยความเมตตากรุณาและความจริง นางจึงใช้เชือกปล่อยเขาลงทางหน้าต่างเพราะบ้านของนางอยู่บนกำแพงเมือง และนางอาศัยอยู่บนกำแพง และนางกล่าวแก่เขาว่าจงไปยังภูเขาเกรงว่าผู้ไล่ตามจะมาพบท่านและจงซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสามวันจนกว่าผู้ไล่ตามจะกลับไปแล้วจึงเดินทางต่อไปตามทางของท่าน และคนเหล่านั้นกล่าวแก่นางว่า เราจะพ้นจากคำสาบานนี้ที่เจ้าให้เราสาบาน เว้นแต่เมื่อเรามาถึงแผ่นดินนี้เจ้าจงผูกเชือกสีแดงเส้นนี้ไว้ที่หน้าต่างซึ่งเจ้าปล่อยเราลงมาและเจ้าจงนำบิดามารดาพี่น้องและครอบครัวทั้งหมดของบิดาเจ้ามาอยู่ในบ้านของเจ้า และจะเป็นดังนี้ผู้ใดออกไปนอกประตูบ้านของเจ้าสู่ถนนโลหิตของเขาจะตกอยู่บนศีรษะของเขาเองและเราจะไร้ความผิดและผู้ใดอยู่กับเจ้าในบ้านโลหิตของเขาจะตกอยู่บนศีรษะของเราหากมีมือใครแตะต้องเขา และหากเจ้าเปิดเผยเรื่องของเราเรื่องนี้เราจะพ้นจากคำสาบานที่เจ้าให้เราสาบาน และนางกล่าวว่าให้เป็นไปตามคำของท่านและนางส่งเขาไปและเขาก็จากไปและนางผูกเชือกสีแดงไว้ที่หน้าต่าง เขาจึงออกไปและมาถึงภูเขาและพักอยู่ที่นั่นสามวันจนกว่าผู้ไล่ตามจะกลับและผู้ไล่ตามแสวงหาเขาตลอดทางแต่ไม่พบเขา แล้วชายทั้งสองกลับมาและลงจากภูเขาและข้ามไปและเขามาหายาฮูชาบุตรชายนูนและเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแก่เขา และเขากล่าวแก่ยาฮูชาว่าแท้จริงยาฮูอาได้ประทานแผ่นดินทั้งหมดไว้ในมือของเราและชาวแผ่นดินทั้งหมดก็ละลายไปเพราะเหตุเรา